สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนควงปากกาในท่า Index Around นะครับ ก็เป็นท่าที่ไม่ได้ยากมากนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ครับสำหรับท่า Index Around นะครับ ก็ใครที่ฝึกท่าทำ Around มาก่อนแล้วเนี่ย จะทำได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าเราจะรู้ว่าเราควรจะส่งแรงตรงไหนนะครับ เราจะเริ่มจากการจับด้วยนิ้วชี้และนิ้วกลางในลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็จะเหวี่ยง นะครับ เราจะฝึกบิดแบบนี้ก่อนก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราจะเหวี่ยงให้ขึ้นไปอยู่บนนิ้วชี้นะครับ พร้อมกับหนีบรับนะครับ แบบนี้ รอบนะครับ จับด้วยนิ้วชี้และนิ้วกลางนะครับ เหวี่ยง รับครับ นิ้วชี้นิ้วกลางเหวี่ยงแล้วก็รับ ลักษณะนี้นะครับ ไม่ยากมากนะครับ ก็ถ้าใครที่ฝึกท่าทำ around มาก่อนแล้วเนี่ย เชื่อว่าท่านี้จะทำได้ง่ายเลยนะครับ โอเคท่านี้เนี่ยเวลาเราเล่นมาแล้วเนี่ยครับ เราจะสามารถเอามาต่อ สามารถสร้างความสวยงามให้แก่การควงได้ด้วยนะครับ ก็ลองฝึกกันดูนะครับ ง่ายๆนะครับ จับนิ้วชี้นิ้วกลาง ฝึกเหวี่ยงในลักษณะนี้ก่อนก็ได้ครับ แล้วก็เหวี่ยงขึ้นไป อาจมีการขยับข้อมือช่วยเล็กน้อยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ถนัดนะครับ โอเค ก็จุดยากที่สุดผมคิดว่าการเหวี่ยงขึ้นนิ้วชี้เนี่ยไม่น่ายากนะครับ เพียงแต่ว่า ต้องรับให้ทันเท่านั้นเองนะครับ ครับก็จบไปแล้วสำหรับการสอนควงท่า Index Around นะครับ ก็ฝึกฝนกันบ่อยๆนะครับ ท่านี้ไม่ได้ยากมากนะครับผม แล้วก็ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ